สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องนมหมอลำ Channel นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับเราก็ มาขายของเช่นเดิมครับ ในแบบสไตล์รถฟุตทรัคนมหมอลำนะครับ ก็ มื่อนี้ก็ว่ามีคนถือกล่องครับ แต่ก็ แต่ก็อยากจะให้ทุกคนดูครับว่า รถฟุตฟุตทรัคในหน้าฝนครับ ถ้ามาจอดแล้วจะเปียกยังไงอะไรไหมครับ ตัวนี้คือแบบ ก็ ถือว่าละมุนก็ smooth มากครับ ก็ถือว่าเราอยู่ได้ครับฝนตกโคตรแรงนะครับทุกคน ฝนตกแรงมากนะครับดูจากถนนเลย ใช่ครับ ฝนตกแรงครับ แล้วก็วันนี้ก็ ลูกค้าอาจจะน้อยนิดนึงครับ วันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ว่างๆถ่ายคลิปกันครับ พอดีจะได้อัดคลิปลงไม่ได้ถ่ายหลายคลิปแล้วทุกคน ก็ วันนี้ก็อยากให้ดูบรรยากาศนะครับ ฟุตทรัคโดยไม่เปียกฝนนะครับ ตัวนี้คือแบบ สามารถที่จะแบบไม่เปียกฝนนะครับ เครื่องอะไรก็ไม่เปียกนะครับ ตัวนี้คือแบบถ้าเข้าเครื่องคืออันตรายมากครับทุกคนใช่ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูครับว่า เรามีวิธีการเตรียมตัวและรับมือกับหน้าฝน ฝนยังไงครับสำหรับใครที่มีรถฟุตทรัคครับ แล้วก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับฟุตทรัคนะครับว่า เราจะแบบเตรียมตัวรับมือกับหน้าฝนแบบนี้ยังไงครับ ถึงฝนจะตกครับ แต่เราก็อยู่ได้ครับรถฟุตทรัคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยทุกคนนะครับ ตัวนี้เราก็จะเป็นแบบ เปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับ ตัวนี้เปิดแค่ครึ่งเดียวครับ ไม่เปิดเยอะครับ ตัวนี้เปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับ ทุกคน ก็ฝนตกโปรยปลายนะ ตัวนี้เราก็มีผ้า กันฝนนะครับ ตรงนี้เลยตรงตรงหลังคาครับ เพื่อไม่ให้มันแบบ มีย่อยมีหยังสิครับ นี่นี่เลยนี่เลย นี่เลย นี่ข้างหลังมันเป็นฉากหมอลำผุนเด้อผุนนา นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยครับ ฝนตกครับ ถือว่าแบบบางๆลงแล้วครับ ก็พายุเข้านะทุกคน ก็เข้าใจแหละ แต่ว่าร้านเราก็อยู่ได้ครับ เปิดได้ครับ สบายๆครับ รถฟุตทรัคออกมาได้แบบ โอ้สุดยอดครับ ตัวนี้คือแบบ เราไม่สไลด์ออกนะครับ เดี๋ยวครัวเครื่อง เดี๋ยวครัวเครื่องทำกาแฟเราเปียกครับ ก็เลยแบบไม่ได้สไลด์ออกนะ นี่ครับโอ้ยไฟแสงสีวาเป็นหัวล่ำผุนเด้อ โอ้โหวัดมีฮอตสปอตไลท์พี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ ตัวนี้คือต้นไม้มงคลนะครับ น้องชอบน้องชอบ ตัวนี้เป็นไม้ฟอกอากาศนะ ชวบ ครับก็สรุปแล้วนะครับว่า ฟุตทรัคนะครับหน้าฝนคือแบบก็ขายได้นะครับ ทุกคนก็มันก็จะไม่สะดวกหน่อยครับ แต่ก็แบบเปิดขายได้ครับ ถ้าเรามีวิธีการป้องกันฝนที่ดีนะครับ แล้วก็เรามีวิธีการวางแผนที่ดีนะครับ เราก็สามารถที่จะขายได้ครับ แม้ฝนจะตกแรงแค่ไหนครับเออเราก็สามารถที่จะขายได้นะครับ ทุกคนคือขอเป็นกำลังใจให้ใจให้กับทุกคนนะครับ ที่กำลังประกอบธุรกิจนะครับ ที่อยู่ในหน้าฝนแบบนี้ครับ ไม่มีโดมไม่มีอะไรนะครับ ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งแนวคิดนะครับ ตัวนี้คือแบบมีผ้า เอ่อคลุมหลังคาไว้ครับ เพื่อไม่ให้แบบโดนฝนมากครับตัวนี้นะครับ ก็สำหรับแชมป์นะครับก็ส่งท้ายส่งท้ายเป็นคลิปนี้แล้วกันครับ ส่งท้ายด้วยช็อตกาแฟสวยๆนะครับ จากร้านนมหมอลำครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับนมหมอลำ Channel นะครับ ขอบคุณมากครับลาด้วยช็อตกาแฟสวยๆนะครับ จากร้านเราครับ บ๊ายบาย